สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะมาสอนวิธีการตั้งลำดับบูตแฟลชไดรฟ์ขึ้นก่อนในคอมพิวเตอร์ยี่ห้อ HP นะครับ อ่ะโอเค ในเบื้องต้นนะก็คือแฟลชไดรฟ์ที่ถืออยู่ตอนนี้ก็คือเป็นแฟลชไดรฟ์บูต Windows 11 นะครับ UEFI กรณีที่เราจะลง Windows ก็ต้องเข้าสู่ Bios ไปตั้งให้แฟลชไดรฟ์ตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับ อันดับแรกเลยเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปครับ จากนั้นให้ทำการเปิดเครื่อง แล้วกด F10 ย้ำๆไว้นะสำหรับยี่ห้อ HP Compaq เวลาต้องการเข้าสู่ Bios
เสร็จแล้วให้เรามาที่หน้า storage ค่ะ เราจะเจอคำว่า boot order ให้เรากด enter ไป เราต้องการให้ USB ตัวนี้นะคะขึ้นก่อน BIOS ตัวนี้มันจะเจอเป็น USB hard disk นะคะ ให้เรากด enter เนี่ย เอาสามเหลี่ยม มาจิ้มตรงนี้นะคะ แล้วก็พาขึ้นไปด้านบน หลังจากนั้นก็กด enter อีกทีหนึ่ง สามารถกด ESC แล้วก็กลับมาที่หน้าไฟล์เหมือนเดิมเพื่อมา save change ค่ะ แล้วก็กด yes ได้เลย
ตัว HP ตัวนี้นะฮะจะบูตเข้าสู่หน้าการติดตั้งนะครับเร็วกว่าตัว Lenovo เมื่อกี้นะเพราะว่าสเปคมันอะไรฮะสูงกว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอจบแล้วก็สวัสดีไว้เพียงเท่านี้ครับ